สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนนะครับเนาะผมนพภูผาครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักน้องมานะเพชรบ้านแพงครับผม อันดับแรกก่อนสิไปคุยไปข้างหน้านะครับ ต้องขออนุญาตเอ่ยนามนพภูผารายงานตัวเว้านัวหัวม่วนคุยข่าวบักหลาหน่อยนะครับเนาะแต่ว่าคลิปนี้มาให้กำลังใจครับ คลิปนี้มาให้กำลังใจ วงหมอลำ <coughs> ของเฮียบอยนะครับ บอยหมอลำใจเกินร้อยครับ ของคุณบอยนะครับ ที่ประสบอุบัติเหตุ อยู่กับถนนนะครับ รถบัสของแดนเซอร์นะครับ เป็นรถบัสของทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ของพี่บอยศิริชัยนะครับจังใดก็เป็นกำลังใจให้กัน เพราะว่าโอ้คือสุผู้สุคนก็บ่อยากให้เกิด เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับเนาะแต่เห็นว่ารถรถปิกอัพเพิ่นก็มีพ่วงหลังนะครับเนาะในกรณีของพ่วงหลังเนี่ยมันสิส่ายถ้าแล่นเร็วแฮ่งส่ายส่ายแรงกรณีแบบนี้มันสิต้องถ่วงตัวพ่วงให้หนักไปทางหน้าให้หนักไปทางหน้าหลายๆมันถึงสิบ่ส่ายนะครับเราก็บ่รู้ว่าเหตุด้วยประการใดแต่ก็ให้กำลังใจกันเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วมันก็บ่สบายใจกันนะครับเนาะต้องเป็นกำลังใจให้ใจเกินร้อยนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาสุผู้สุคนสุวงนั่นล่ะครับโดยทีมงานของมณชัยเพชรบ้านแพงนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สุผู้สุคนสุคันนั่นล่ะนะครับเฮาก็คอยเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจเพิ่นคือกันนะครับเนาะภูผาก็ขับรถขับรถวีออสก็ไปไสมาไสก็ระวังคือกัน เพราะว่าเรื่องสุราเรื่องเมาเรื่องหยังภูผาบ่ดื่มอยู่แล้วเนาะครับเนาะถึงสิบ่ดื่มก็ช่างแต่ว่าเราก็ต้องระวังคันข้างหน้านะอุบัติเหตุจะเกิดตอนไหนไม่มีใครรู้นี่สำคัญมากเลยก็เลยมาให้กำลังใจกันอ่าสู่วงสู่หม่องสู่บ่อนให้กำลังใจพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ที่เดินทางไปทางใดก็ช่างให้มีแต่ความปลอดภัยนะครับเนาะให้มีแต่ความปลอดภัยไว้ตลอดเวลาบ่มีผู้ใดเป็นหยังครับพี่น้องบ่มีผู้ใดเป็นหยังก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าอ่าบุญรักษาสุผู้สุคน ทีมงานปลอดภัยดีเฮาก็ดีใจนำนะครับ เป็นหยังที่เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับ ปกติภูผาก็บ่ได้อ่าติดตามเพิ่นเท่าใดดอก หมอลำวงอื่น แต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุมันก็เป็นกำลังใจให้กันอ่าตามตามธรรมตามธรรมชาติตามธรรมเนียมตามโดยนิสัยคนไทยก็สิเป็นแบบนี้พี่น้อง คอยให้กำลังใจกันคอยส่งสัญญาณคอยอ่าให้ผู้อื่นมีความสุขนะครับสิเป็นแบบนี้ตลอดไปสำหรับคนไทยเฮานะครับอืมเฮาบ่ได้เฮ็ดวงบ่ได้ติดตามวงเพิ่นก็จริงอยู่อืมก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำใจคนไทยนะครับเนาะนี่แหละ <coughs> ภูผาก็เลยมาส่งจิตส่งกำลังใจให้นะครับเนาะท่านใดก็ช่างเวลาขับรถขับเรือขับหยังก็ช่างอยู่ในน้ำยังเกิดอุบัติเหตุเดะเทิงฟ้าก็เกิดอุบัติเหตุคือกันซุหม้องพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้จักเป็นอิหยังเป็นหลายเป็นบ่อยคักนะครับ <coughs> พ่อแม่พี่น้องไปไสมาไสก็ต้องระวังเด้อครับเด้อผมขับขี่ปลอดภัยมอเตอร์ไซค์ก็คือกันขับเร็วหลายก็บ่ดีนะครับเนาะ
สิบห้าห้องหนึ่ง
<coughs> มื้อนี้บักหลาน้อยของเฮาก็เล่นอยู่อุดร อุดรหรือหนองคายหนองคายเล่นอยู่หนองคายนะครับ เออบอกไปมื้อเช้านี่ลืมแล้วเล่นอยู่หนองคายนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับมื้อเช้าเพิ่นก็พากันไปปาโป่งอ่าไปยิงไปยิงเอ่อยิงปืนเอาตุ๊กตากันนะครับโอ้บ่หลับบ่นอนกันนะพี่น้องเอ้ยเป็นตาสงสารนะครับมานะมานะป่านนี้น่าสิตื่นแล้วล่ะเบิ่งทรงเพราะว่ามันจะห้าโมงแล้วนะครับเพิ่นคือสิตื่นแล้วล่ะจะห้าโมงแล้ว <coughs> ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นกำลังใจให้อ่าน้องมหานะครับที่เพิ่นอ่ากำลังอยู่ในวังวนที่หลายๆอาการหลายๆอ่าการซึมเศร้านะครับแอดมินมหา <coughs> เมื่อคืนเพิ่นได้คุยกับพ่อโจนะครับเนาะคุยกับพ่อโจ ตอนนี้ก็น่าสิกำลังเดินทางมาหาพ่อโจแล้วล่ะนะครับ อืม ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางมาแล้วหรือถึงแล้วก็บ่แน่ใจนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับบ่ว่าสิเกิดเรื่องราวอิหยังขึ้นก็ช่างในครอบครัวนะครับเนาะ ตัวมาหาเพิ่นก็เป็นคนดี เป็นคนดีอยู่นะครับเนาะ <coughs> ก็เลยมาให้กำลังใจกันไปนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ คิดบวก คือพ่อโจเพิ่นว่าคิดบวกตลอดเวลานะครับอย่าไปคิดลบนำตัวเอง ตัวเองส่วนสิเกิดขึ้นมาได้นี่ใช้เวลานานแสนนานจักว่าจักกี่วันพันวันหมื่นวันอิหยังก็ว่าโอ้จักปี สามร้อยหกสิบห้ามื้อต่อหนึ่งปี สิบปียี่สิบปีโอ้หลายนะครับ <coughs> บ่ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นก็เป็นกำลังใจให้เด้อครับผม อืม สู่สร้างผลงานสร้างอ่าในวิถีของแอดมินให้บอสเพิ่นได้มีความสุขเพิ่นได้มีตัวแทนนะครับเนาะบอสเพิ่นยุ่งหลายช่วงนี้เพิ่นยุ่งหลายก็มาหาก็กลับคืนมานะครับเนาะให้มาหากลับคืนมาซะเออบอสเพิ่นโอเคอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอีกครั้งเดียว <laughs> คือทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเราไปทำร้ายตัวเองน่ะมันมันบาปมันเป็นบาปเป็นกรรมนะครับ ชีวิตเราสร้างมาได้เราต้องเดินหน้าแยกแยะเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์นะครับเนาะอืมช่วยเหลือกันเว้าให้ได้มีวิธีคิดบวกคิดหยังบอสสุดยอดมากนับถือน้ำใจเพิ่นนี่แหละครับพ่อผู้พาสร้างสุดยอดมากครับผมจั่งใดก็สู้สู้ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับบ่ว่าสิเกิดเรื่องอิหยังขึ้นก็ช่างแก้ไขทีละนิดทีละหน่อยทีละเปราะเช่นเช่นเดียวกันน้องมานะเพชรบ้านแพงหนึ่งในพระเอกหมอลำดาวรุ่งที่กำลังมาแรงในขณะนี้พ่อก็ฝากไว้ให้อยู่ในเอ่อเส้นทางของความที่เขาเอิ้นอิหยังก็มีทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เราเดินทางอยู่ตอนนี้น้องมานะเพิ่นเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับเนาะให้เจริญเจริญเจริญไปเรื่อยๆอย่าได้มีสิ่งใดมาแผ่วพานคิดดีทำดีเช่นกันนะครับน้องมานะเพิ่นโอเคนะครับโอเคทุกสิ่งทุกอย่างใกล้สิฮอดมื้อขึ้นบ้านใหม่เพิ่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วสุดยอดครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พ่อๆแม่ๆพ่อๆแม่ๆทั้งหลายก็ให้มีแต่ความสุขนะครับเด้อผมคิดหวังสิ่งใดให้ได้สมใจตามปรารถนารักษาสุขภาพร่างกายนะครับหนาวยังบ่จบพี่น้องหนาวได้อีกเป็นนู่นล่ะสิ้นมกราพุ่นล่ะผมว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม